จัดหนักจัดเต็มทั้งชุดและเครื่องดนตรีนะคะ ยกวงโยธวาทิตมามากกว่า ห้าสิบ ชีวิต ก็เพื่อให้ฉากการแข่งขันออกมาสมจริงมากที่สุด นี่เป็นซีนปิดกล้องของละครเรื่องใหม่ทาง ThaiPBS ค่ะ The Rhythm of Life จังหวะชีวิตลิขิตฝัน ที่เตรียมลงจอให้ชมคืนนี้เป็นคืนแรกนะคะ เป็นเรื่องราวชีวิตและความฝันของสมาชิกวงโยธวาทิตโรงเรียนไมตรีอุปถัมภ์และโรงเรียนชนะวิทย์ที่ต่างก็ทุ่มเทเพื่อเป้าหมายในการเป็นแชมป์ สองนักแสดงนำค่ะต้นหนตันติเวชกุลรับบทเป็นอาคินนะคะ
ต่างกันลึกลับเลยแม้กระทั่งแค่แบบเริ่มต้นอ่ะการจับไม้หรือว่าขนาดของไม้มือ
แล้วก็พีคพิมพลรับบทเป็นแท็บออกปากเลยว่าเรื่องนี้ท้าทายมาก
ละเอียดมากคือมันมีแค่ใบเดียวอ่ะแต่ว่า movement ที่เราอยู่ละเอียด
เพราะทั้งคู่เนี่ยแม้จะมีพื้นฐานการตีกลองชุด
ไม่ค่อยมีแบบโจ้ไม่ค่อยมีตลกร้อน
แต่การต้องมารับบทเป็นมือกลอง snare ที่วิธีการตีกลองต่างออกไป
มันเป็นคนที่มีความสุขุม มีความลีนมากๆซึ่งทำให้รู้สึกว่า
ก็ต้องมาฝึกซ้อมและเข้าเวิร์กช็อปกันใหม่ทั้งหมดค่ะ
โชคดีมากเพราะว่าหลังจากที่เราได้เขาก็สามารถสวมบทของแท็บได้เลยฮะ
ฝึกใหม่จากศูนย์หมดเลย ถึงแม้ว่าพีคจะเคยตีกลองมาแล้วแต่เป็นกลองชุดถูกไหมครับ แต่ว่าเวลามาตีกลองวงโยเนี่ยมันต้องจับไม้แบบ traditional จับอีกแบบหนึ่ง ซึ่งจังหวะอะไรเงี้ยมันก็จะ ต่างจากการเล่นกลองชุดพอสมควรเลย
ดนตรีอ่ะมันจังหวะมัน เรียกว่าไงมันมีความเป็นสากลอยู่อะครับว่าแบบว่าอันนี้คือจังหวะที่หนึ่งนะสองสามสี่เข้า beat นี้อันนี้ก็คือจังหวะยกจังหวะตกอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ผมก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้วันตีกลองได้มันก็คล้ายๆกันทำให้ผมสามารถเข้าใจจังหวะพวกนี้ได้แล้วก็อ่านโน้ตได้คือผมมีพื้นฐานอ่านโน้ตอยู่แล้วเพราะว่าเรียนดุริยางค์มาก็แบบอ่านโน้ตอ่านสัดส่วนจังหวะได้ค่อนข้างที่จะแม่นเราต้องพยายามจะแบบว่าอ่ะอันไหนตีไม่ได้ก็พยายาม sync จังหวะให้มันได้วะอะไรอย่างเงี้ยให้เขาพยายามแบบไปตัดช่วยได้
ยังมีไอดอลสาวโมบาย บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะคะ ที่มาประเดิมบทบาทนักแสดงนำเต็มตัวเป็นเรื่องแรก เธอรับบทเป็นครูรินค่ะ เป็นครูฝึกสอนร้องประสานเสียงและ conductor ของวงโยธวาทิต ตัวโมบายเองก็ต้องฝึกเพิ่มเยอะนะคะ
ใหม่กับการแสดงแล้วพอเราเทรนเรื่องการ
บอกว่าเรื่องนี้มีครบทุกรสชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นความสนุกรวมถึงความดราม่า โดยเฉพาะเบื้องหลังชีวิตของตัวละครค่ะ แต่ละคนเขาก็มีปมปัญหาไม่เหมือนกัน แล้วก็สอดแทรกเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัว และระหว่างเพื่อนในโรงเรียนด้วยค่ะ
เป็นการพูดเรื่องความฝันนะฮะคือวัยรุ่นทุกคนมีความฝันและบางทีความฝันทุกคนนะมันอาจไม่ได้ราบรื่นความฝันทุกคนมันอาจจะมีสะดุดบ้างที่เจาะจงคือมันเป็นวัยรุ่นอยู่แล้วเนาะแต่ว่ามันก็มีเรื่องของครอบครัวคือหนังเรื่องนี้มันก็คือเล่าของอ่าปัญหาชีวิตของครอบครัวปัญหาของพ่อแม่และลูกแล้วคือการแก้ไขปัญหาให้ทำให้พ่อแม่กับลูกเนี่ยสามารถแบบอ่าไปด้วยกันได้
เรื่องนี้เนี่ยมัน แบบน่าดูมากๆ เพราะว่ามันแบบแฝงถึงความรู้เกี่ยวกับวงโยที่แบบว่าบางคนอาจจะแบบว่าไม่รู้จักวงโยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอดูหนังเรื่องนี้ก็อาจจะแบบเห็นถึงแบบการแบบเรียนรู้ของเขาอะไรเงี้ยมากขึ้นรวมไปถึงแบบตัวละครก็มีหลากหลายมิติมีหลากหลายตัวละครมากมายอะค่ะในเรื่องก็แบบมีปมหลายอย่างที่แบบว่าเราต้องแบบดูแน่นอนอะไรเงี้ย
<laughs> เรื่องราวเหล่านักดนตรีจะเป็นยังไง แล้วก็วงโยธวาทิตแต่ละโรงเรียน ฝ่ายไหนเขาจะชนะการแข่งขันนะคะ ทั้งหมดสามารถติดตามได้ในละครเรื่อง The Rhythm of Life จังหวะชีวิตลิขิตฝัน ออนแอร์คืนนี้เป็นตอนแรกนักแสดงเขาฝากมาบอกแบบนี้ค่ะ
ถ้าใครกำลังหาซีรีส์ที่เป็นแนวใหม่สำหรับประเทศของเรานะครับ ที่ยังอาจจะไม่ได้มีการเล่าเรื่อง marching band มากขนาดนั้น ก็อยากให้ทุกคนลองดูรวมไปถึงว่าในในอีกมุมหนึ่งก็ไม่อยากมองว่าให้เป็นแบบคุณต้องรู้เรื่องดนตรีเท่านั้น คุณต้องแบบรู้เรื่อง in marching band คุณถึงจะสามารถอินกับเรื่องนี้ได้
ก็ฝากละครเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ The Rhythm of Life จังหวะชีวิตลิขิตฝันนะคะ มาทุกเสาร์อาทิตย์เวลา สองทุ่มสิบห้า ที่ช่อง ThaiPBS นะคะ แล้วเจอกันค่ะ